อ่าสวัสดีครับท่านผู้ชมนะพบกับผมท่านมิสเตอร์สปอยกับเกม SCP อีกแล้วนะ ก็ตอนนี้ก็เป็นหน่วยเสริมนายเทลฟ็อกอยู่นะว่า เพราะว่าเอ้ย
Awaiting of two S C P subjects.
เพิ่งเริ่มนะครับในเซิร์ฟไทยนะ ตอนนี้ผมอยู่เซิร์ฟไทยนะผมเซิร์ฟอาร์คนะ
เอาหมามาให้กูฆ่าอยู่นี้
อาร์คอินเตอร์
เอาดีดีคนหน้าพวกเราไปตายกัน พวกเราไปกันจัดเส้นหนาม โอ้กระสุน
มีระเบิด แสงสองอัน ไม่เห็นนะ
Danger. Light containment zone overall decontamination in T minus one minute.
หายมาเลยครับ คน ไม่เอาปืนกันดีกว่า คนเอาไปแล้ว อย่างเซ็งอ่ะ เปิดนิวเคลียร์ดีกว่าครับ เจ๊ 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 เปิดนิวเคลียร์แล้ว นิวเคลียร์เปิดแล้ว เคลียร์เปิดแล้วนะครับ ใครอยู่ข้างบนมีการ์ดดำฝากกดด้วย
Light containment zone is locked down and ready for decontamination.
Commander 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 ตามมา Commander Commander เปิดเปิดเครื่องเปิดเครื่องเปิดเครื่อง
The removal of organic substances has now begun.
Commander
ล็อกกูซะงั้น เอาหาย หายไปไหนอ่ะ
เช็คเช็คดูเช็คดูรอบระวังระวัง มันอยู่แถวนี้แหละ
ไอ้พวกเหี้ยมึง
อยู่แล้ว เฮ้ยหมาหมาหมาอยู่ตรงนู้นหมาอยู่ตรงนู้น
เอา แล้วล็อกห้องนี้ทำไมเนี่ย
เฮ้ย Commander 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 เปิดเปิดเปิดเครื่องเปิดเครื่อง ไปต่อ
เรียบร้อยสองเครื่อง
ตามมาตามมาทางนี้ทางนี้ ต่อไปยาวต่อไปยาวมีอีกเครื่องหนึ่ง ไปต่อไปต่อ
โอเค สามเครื่องแล้ว อันนี้กำลังจะปิด ค่า เอส ซี พี Computer นะครับ ผมจำชื่อมันไม่ได้แล้ว หมายเลขอะไร
เดี๋ยวนี้ทางตัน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 
One out of five generators activated.
เออ
น่าจะเคลียร์แล้วแหละ เคลียร์แล้วใช่ไหม
ขึ้นทางนี้ขึ้นทางนี้
เคลียร์แล้วแหละ
Mobile Task Force Unit Epsilon eleven, designated Hotel five, has entered the facility.
เรียบร้อย
All remaining personnel are advised to proceed with standard evacuation protocols until an M T F squad reaches your destination. Awaiting recontainment of one S C P subject.
เปิดไม่ได้ฮะต้องการ์ดดำอย่างเดียวมั้ง หมดละ
Two out of five generators activated.
ไอ้เหี้ยแม่งตกไปตายอีกเอ้ยไม่ตายเหรอ เออทำได้ไงวะ เออ โคตรแปลก
Three out of five generators activated.
เดี๋ยวรอ generator ทำงานครบทุกเครื่องนะครับ เหลือเครื่องเนี้ยสี่สิบวิ
มีการโลกมาฆ่าไอ้ตัวนั้นเนาะ
สามแล้วก็สี่ จะเหลืออีกอันมั้ง ไปดูห้องข้างล่างดีกว่า
Four out of five generators activated.
ไม่มีแฮะ เอ๊ะ ไม่มี ข้างล่างไม่มีนะครับ น่าจะอยู่ชั้นกลางหมดเลย ไม่มาวะ ไม่น่าหมดแล้วล่ะคือมันน่าจะเหลือ เอส ซี พี อย่างเดียวแล้วล่ะ เอส ซี พี กับ เอ่อ เอ็ม ที เอฟ อย่างเดียวละ สงสัยลงมาหาเครื่องปั่นนะครับ ซึ่งมันไม่มี ไปไหมเนี่ย อีกคนนึงไง <laughs> โคตรช้าเลย
กล้องจอนมาเปิดให้กูลงลิฟต์เทิด ไอ้กล้องจอน กล้องจอน กล้องจอนปิดให้กูลงเถอะ
เสียงอะไรอะ
หา generate อีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งไม่ไม่คิดว่าจะเจอนะ ไม่เจอหรอครับ เดี๋ยวลองไปหาอีก เฮ้ยเหี้ยตกใจหมด <laughs> ไหนดูห้องนี้สิ ดูห้องนี้สิครับ อ่าเรียบร้อย
Alpha Warhead Emergency Detonation Sequence engaged.
ไป
The underground section of the facility will be detonated in T minus ninety seconds.
ออกทันอยู่ น่าจะวิ่งออกทันอยู่มั้ง กับผมแล้ว อึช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  ขวาซ้ายขวาซ้ายขวาซ้าย ยังไม่ได้กดอะไรเลย ตื้อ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  ตื้อตื้อติ้ง เอา โอ้ ยังจะมีหน่วยเสริมเป็น เอ็ม ที เอฟ อีกไง สี่สาม สอง
มึงมันชั่ว
เอาไงเที่ยวเกิดมา
มึงมันชั่ว
มีด้วย
นะ
Standard evacuation protocols until an M T F
เอ รอ restart แป๊บหนึ่ง
กระข้างนาน
ทำไมไม่กดนิวเคลียร์
คนสุดท้ายคนไหนเนี่ย
ฮัลโหล
ชั่ว
ขาดีคนสุดท้าย
คนสุดท้ายนี่ใครเป็นคาร์ดดีคนสุดท้าย เมื่อกี้ใครเป็นคาร์ดดีคนสุดท้ายที่อยู่ใน
มันออกเกมแล้ว ใช่มันออกเกมไปแล้ว
โอ้ กำลังมัน
มันมันว่ามันไม่เล่นแล้วเกมเกมห่วยแตก
อ๋อไม่มันไม่ได้ห่วยแตก
คุณหรือเปล่า
เป็นคนเปิดประตูใส่มันเอง
ท้ายเปล่า
เออมึงเป็นคนเปิดประตูให้มันอ่ะ
ถ้ากูเป็นคลาสดีกูจะออกจากเกมกูจะแบนเกมนี้
เจ๊เจ๊
ร้ายมากเลยพี่น้อง
ไอ้ว่ะแกมันชั่วร้าย
คาร์ดดีครับได้เป็นคาร์ดดี
ร้ายกาจ
สวัสดีครับ
เราวิธุระต้องไปทำการ
ดีบอย ไปทางไหนเนี่ยเนี่ย หาทางไปไม่ถูกเลยนะครับ ต้องเจอทางออกแล้ว
หมอไปห้องนั้นนี่ดิ
เจอหมอนะ
อัพคีย์การ์ดก่อน
เดี๋ยวหมอแม่งค้างแน่เลย นี่ก็จะมีคนเจอปืนนะครับ ก็ยิงกัน คิดว่าหมอน่าจะเจอ ปืน
Attention all personnel. The light containment zone decontamination process will occur in T minus fifteen minutes. All biological substances must be removed in order to avoid destruction.
ว้าว ห้องนี้ ไม่มีใครเข้ามา หรือเปล่า ไม่เห็นมีอะไรเลยแสดงว่ามีคนเข้ามาแล้วนะครับ ทุกเทียห้องนี้จะสุ่มของ drop นะครับ เป็นการ์ดเป็นปืน น่าจะมีคาร์ดดีเข้ามาเก็บแล้ว โอเคไม่มีพีนัท การ์ดตก มีคนออกไปแล้วนะ มายืนอยู่หน้าห้องนี้ก็ ซวยสิครับ จำไว้กัน ไอ เอ็กซ์ เซเว่น นะ ต้องผ่าน airlock ไง โอเค ทางไม่ค่อยสับสนเท่าไหร่ เฮ้ย คือน่าจะเจอ เอส ซี พี กันแล้วอะมั้ง
ไม่มีอะไรข้างบนไม่ต้องไป
นึกว่าไม่มีพีนัท มีเฮ้ย ไปหลบดีกว่าครับ หลบอยู่ทางนี้ ที่เดิม ไม่อาจไปไหนไกล มีคนมาวะครับ เฮียตกใจหมด อู้รอดโว้ย เฮ้ยเจอ เอส ซี พี ว่ะครับ
Danger. Light containment zone overall decontamination in T minus ten minutes.
แอป ต้องค่อยๆเนียนไป เพราะว่ามี เอส ซี พี อยู่ตัวหนึ่ง โอ้โหมีสายฟ้าหมดเลยว่ะ ไปทางไหนดี แอบก็ไกลอยู่ โอเค มาได้แล้ว ค่อยๆคานไปนะครับ เดี๋ยว เอส ซี พี หมาแดงมันเห็น มีคน
Mobile Task Force Unit Epsilon eleven, designated India eleven, has entered the facility. All remaining personnel are advised to proceed with standard evacuation protocols
หาห้องหลบได้ แล้ว
until an M T F squad reaches your destination. Awaiting decontainment of three S C P subjects.
Yes. โอเค หาที่หลบได้แล้วครับ มีคนลงมาแล้ว เอส ซี พี หมาวะครับ อืม ผมนึกว่าคนนะตอนแรก สุดท้ายคือ เอส ซี พี หมา เดี๋ยวปล่อยให้พวกข้างนอกมันจัดการกันเองแล้วกัน เพราะผมได้การ์ด checkpoint แล้ว จะออกไปดีไหม เดี๋ยวรอให้มันเจอเหยื่อก่อนแล้วกัน โอเคเหมือนจะขึ้นไปแล้วนะ ขึ้นไปแล้ว ไงดี หวังว่าจะไม่เจอหมานะ อืม เอส ซี พี ผีอยู่นี่ว่า เอส ซี พี Zombie อุ้ยตกใจหมด โอเค ได้ของมาครบแล้ว ทางออกอยู่ไหนไม่ใช่ทางนี้ ต้องระวังสองด้านเลยครับ เหี้ยเฮ้ยกาดเห็น
เนี่ยเดี๋ยวฉันที่
กาดอะมันอยู่
Hello hello hello
ว่า
Can anybody hear me? Can anybody hear me?
กาดอะมันอยู่สัตว์บีคอร์เทเมน อยู่หม่องของไมโคร
Please I cannot speak Thailand.
กูรู้ว่ามึงคนไทยสำเนียงไม่มีเลย
สำเนียงสำเนียงไม่ไทยที่ขาย
สำเนียงไม่มีเลย
น้ำหนักกะลิน
ฮัลโหลเตน
Hello.
เออสำเนียงมึงแย่มากมึงไม่ได้สำเนียง
Hello where you come from?
โอ้เขานี้ ดานาหนีลุย วัดมา
ไม้ก็ดูออกมาอย่างแล้ว
ตู้เขานักวิจัย
ฮอชิอ
โดนดักอยู่ดีป่าวะ
ฮอชิอ
เช่าหนีมา
Please please speak English. I cannot understand Thai. Speak English.
อ่ะมึงก็หลบปิดไมค์มึงนะโอเค
เขาไปตบมันเลยไม่ต้องย่านเปี้ย
อ่าเห็นไหม
บิชละซานอย่า
ตาย
นี่เขาเรียกว่าหนีเสือป่าจระเข้
อ้าว เอ็ม ที เอฟ มาแล้ว น่าจะตายหมด
ซาร่า เอาอย่างนี้เหรอเนี่ย
บิช
ตายแล้ว
ละซานอย่า
ชิบหายแล้ว
วิ่งเลยเตรียมวิ่งเลย
เฮ้ยไม่
Mobile Task Force Unit Epsilon eleven designated
เดี๋ยวเพจด็อกเตอร์
has entered the facility. All remaining personnel are advised to proceed with standard evacuation protocols until an M T F squad reaches your destination.
กูไปแรกกูอยู่แรก
Containment of
ยังไม่ทันที่เล่นเลย
S C P subjects.
ไม่น่ารอดนะบอกเลย นี่แต่มีปืนปราบปีศาจอยู่นี่หว่า โดนตัวเองนั่นน่ะเนี่ย
Why you bully me?
ตายอย่าตาย
พี่พี่นีโอด้วยว่ะเฮ้ยนั่นมันพี่ผม
Why you bully me? Why you bully me?
Help help me I can speak Thailand.
เออเอออันนี้มันสบายใจ
ใจไหมว่า
พ่อมันเป็นตู่ไงวะ
ใจเย็นพี่เดี๋ยว เซิร์ฟ
I only know some Thailand word like ขอบคุณนะครับ
Danger. Light containment zone
สำเนียงมึงกูก็รู้แล้วไอ้เหี้ยคนไทย
T minus one minute.
เออ
เขาจะ
เอาเป็นว่า
นั่นก็ได้นะเขาอาจจะเป็นชาวพม่า
จบเพียงเท่านี้ก่อนเนี่ยขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับไปแล้วไปแล้ว